อันนี้ blower มือสองผมได้มาละนะครับ ให้ฟังเสียงของเดิม ปิด เปิด ได้ยินเสียง blower มันสีไหม หรือว่าถ่าน blower นะครับ เสียงจริงๆแล้วมันต้องเงียบกว่านี้นะครับ อันนี้ของเดิมของเขานะ ยังไม่ได้เปลี่ยน ฟัง มันจะดังประมาณนี้เลยนะ เนี่ย เวลาเราเปิดค่อยๆ เสียงถ่านปิดนะครับ เปิด เสียงถ่านที่มันสีนะครับ blower เนี่ยมันจะมีถ่าน มีมอเตอร์นะครับ มันสีมันดัง ผมว่าผมขับแล้วมันไม่เงียบหูก็เลยหามือสอง เดี๋ยวลองเปลี่ยนดูนะครับ ว่ามันหายไหมนะครับ ผมคิดว่าหายนะครับ มันต้องลองปิดประตูให้เงียบนะ แล้วก็เปิดแอร์นะครับ แล้วก็เปิด blower ให้หมุนอ่ะ นี่ โอเค เดี๋ยวลองเปลี่ยนดู เดี๋ยวมาให้ฟังนะครับ อันนี้ถอดมาให้ดูเลยนะครับ เนี่ย มันได้ยินไหมเอ่ย มันจะดังแบบเนี้ย ถ้าเรายิ่งอยู่ในห้องโดยสารปิดประตูเงียบๆอ่ะ มันจะชัดเจนนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเสียงพวกถ่านที่อยู่ในมอเตอร์เนี่ยมันสี แก้ไม่ได้ครับ เหมือนทุ่นมันสึกไปแล้วนะครับ เปลี่ยนตัวใหม่หรือมือสอง สภาพที่มันไม่ดังนะครับ เดี๋ยวลองตัวนี้ว่ามันดังไหม เงียบ เงียบนะครับ ฟัง เอาแค่เบอร์ 2ก็พอ เบอร์ 1ก็พอ ไม่มีดังนะครับ โอเค มาดูหลังจากที่เปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ เงียบนะครับ ไม่มีเสียงสีดังชิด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  ปิด เงียบกิ๊บ เวลาขับมันจะได้ สบายหูหน่อย นี่เงียบกิ๊บ โอเค เรียบร้อยดีนะครับของคันนี้ ดูแลให้ทั้งคันนะครับ เปลี่ยนกรองแอร์นะครับ เปลี่ยนกรองแอร์ให้ละนะครับ ก็ blower ด้วย blower อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ่านมันสีหรือทุ่นมันสึกนะครับ มันจะร้องหรือมันจะดังซิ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 เนี่ย บาง เคสก็อาจจะมีใบไม้เข้าไปในตรง blower แต่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้มันเป็นทั้งสองอย่างเลย ทั้งกรองแอร์ตันเวลาเร่งเบอร์3นะครับบัมปุ๊บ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 อันนั้นกรองแอร์ตัน แล้วก็ไอเสียงที่มันเวลาเปิดเบอร์2เนี้ย นุ่มๆอย่างเงี้ยมันดังชิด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 นั่นคือถ่านกับทุ่นนะครับ มันสีกันทิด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 นะครับ ผมก็ลองดูกันนะครับ ผมแก้ให้ลูกค้าได้ จบละ โอเค เดี๋ยวเขียนบิลให้ลูกค้า ขอจบรีวิวไว้ประมาณนี้ครับ ดู blower เช็ค blower แล้วเวลาขับขี่อยู่ในรถเนี่ย เสียงมันจะได้เงียบๆอยู่ในรถ โอ้โห ไม่ใช่ว่าเสียง อะไรก็ไม่รู้ดังคึกคักคึกคักหมดนะครับ อันนี้ชุดยางที่เครื่องก็เปลี่ยนให้แล้ว รับประกันว่านิ่มนวลแน่นอน นะครับผม เสียงไม่มีเลยนะครับ เงียบ อันนี้ blower ทำงานอยู่นะ อันนี้เรามาดู โฟกัสเรื่อง blower นะครับ blower นะครับ อันนี้เปลี่ยนกรองแอร์เสร็จอะไรเสร็จลมมันออกดีความเย็นออกดีมันก็จะเย็นดี ถ้ากรองแอร์ตันนะครับ มันจะอั้นจะอู้นะครับผม โอเคครับ
ไม่เคยลำบากมึงไม่รู้ว่าชีวิตกูเป็นยังไง ทำงานตั้งแต่เด็กจนใหญ่ เหนื่อยแค่ไหนมึงไม่รู้เพราะมึงนั้นรวยตั้งแต่เกิดส่วนกูนั้นจนแต่กำเนิดมึงคงไม่รู้ว่าอดอยาก มันเป็นอย่างไร มึงคงไม่รู้ว่าลำ